ทำไมหรอ อ๋อบอกว่าเรื่องมหากาพย์ครีมอาบน้ำมันไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งใช้นะ ฉันลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะ ใช่ปะอย่างแบบว่า ของเด็กใช่ปะ อันนั้นอะต่ำสุดราคาต่ำสุดก็จะไปเป็น ถ้าฉันใช้ข้าวหมาฉันใช้ดีพวกดีนี่อะไรอย่างงี้ก็ได้ป่าวะ มันใกล้เคียงกันอะแบบ มันก็ไม่ชัวร์ไงมันจะแพ้ได้ไงถ้ามีส่วนผสมของอะไรแบบนี้เข้าไป โอ้ แอมเวย์เงินไม่ถึงแอมเวย์นี่ต้องมีเงิน แอมเวย์นี่แพงมากเลยนะ แต่เลือกซื้อแม่ฉันจะเลือกซื้อเป็นบางอย่างสมัยก่อนอะไม่ได้ซื้อทั้งหมด แต่ฉันว่ามันจะไปเห็นผลอะไรวะ ฉันก็ต้องใช้ครบวงจรนี่อย่างแบบเดือนนี้ซื้อครีมอย่างเงี้ยตัดเงิน โอ้ ข้างล่างลดยูสลีน 1,600 กว่าบาท ลดเป็นกล่องเป็นเซ็ตแถมครีมกันแดดด้วยแถมครีมกันแดดด้วยแหละที่เป็นอะไรเป็นต้องหลายร้อยเป็นพันอ่ะ ฉันว่าฉันจะไปจัด <laughs> แต่ว่าฉันต้องมีหน้ามีเชฟด้วย <laughs> หน้าฉันต้องมีเชฟ ก็ใช้ยูสลีนนี่แหละ <laughs> ไม่ใช้อะไร ก็ใช่ไง ก็จะถ้าเราประหยัดเราก็ซื้อ ครีมอาบน้ำขวดใหญ่ น้ำยาล้างหอยเดตตอล น้ำยาบ้วนปากสำคัญนะ สำคัญมากจนที่แบบว่า พอเวลาแปรงฟันอ่ะมันไม่สะอาดอ่ะมันยังมีกลิ่นมันยังสกปรกอยู่ไม่สะอาดอ่ะมันคือมันต้องบ้วนกล้วยอีกทีนึงอ่ะ โอ้ มันสำคัญมากสำหรับแบบคนสะอาดนะ แบบเพราะถ้าใช้เดตตอลนะใช้เดตตอลนะ จะไม่อยากกลับไปใช้พวกแลคตาซินอินทิเมตไม่อยากใช้เลย มันมีกลิ่นพวกเนี้ยอย่างแบบใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายนะแบบพอทำความสะอาดเสร็จปั๊บเราจะใส่อะไรหอมๆเข้าไปมันก็ใส่ได้มันจะไม่มีกลิ่นไง แต่ถ้าทีนี้แบบว่าถ้าแบบว่าไม่ชอบใช่ป่ะก็แล้วแต่อะอย่างยาสีฟันกิตเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบ มันรู้สึกแบบ ไม่มั่นใจอะ ถึงว่าจะพูดว่า ของเขาดีก็คือนะหมายถึงว่าป้าพงป้าพิมพ์ก็ออกมารีวิวลุ่ม เนี่ยแบบใช้นี่ใช้นี่นะอย่างเงี้ยค่อนข้างราคาสูงมากอยู่อ่ะ เราอยากใช้ไง เอาลองมาหลายตัวแล้วเราไม่ได้ใช้แบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะไม่ใช่ว่าแบบคือใช้เฉพาะสบู่เด็กธรรมดาแต่เราไม่รู้เราเห็นบ้านป้าไงสมัยก่อนบ้านพี่เราจะเหมือนกับว่าพี่เราชอบทาครีมทาอะไรเงี้ยแล้วเราไม่เข้าใจไงเพราะว่าเราดันไปใช้แบบครีมแบบถูกๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วแบบแล้วครีมพวกนี้พอเวลาใช้แล้วนะโอกาสที่จะเลิกยากแล้วยิ่งแบบคนไม่มีตังค์แบบเรานะโหเราไม่มีเงินนะยิ่งใช้แบบนี้ยิ่งแย่เลยเพราะว่าดูดิต้องมาเสียค่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจะใช้ผลิตภัณฑ์ท้องตลาดก็ใช้ไม่ได้มาก ใช้ไม่ได้เลยยิ่งแบบ เนี่ยขนาดอาบเดตตอลนะชอบกลิ่นเดตตอลมากชอบมากชอบจริงๆแต่พอซื้อมาใช่ปะสักพักนึงอู้แขนตรงเนี้ยเป็นบ้องบ้องบ้องเลยเป็นแบบรอยพับอะเห็นตรงข้อพับปะเป็นบ้องบ้องเลยลอกแบบมันจะขาดออกจากกันเลยอะเพราะผิวมันบางมากไง แพ้ง่ายนี่ต้องบอบบางนะผิวต้องสะอาดนะสะอาดถึงขั้นว่าไม่มีเหงื่อไม่มีเหงื่อมีใครไม่หมักหมมเลยนะไม่หมักหมมโสโครกอยู่บ้านเนี่ยไม่ใช่นะ โอ้ไม่ใช่ว่าแพ้ง่ายแบบแพ้ง่ายแบบถ้าพวกมึงอะไม่แพ้ง่ายเด็กที่เรียนนั้นอะแพ้ง่ายพวกนี้เขาจะเหมือนกับว่าต้องอาบน้ำไปเรียนทุกเช้าไง ใช่ไหมคิดถูกไหมเนี่ยแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ก็มันก็จะมีประเภทที่แบบว่า สะอาดมากด้วยไงแบบจับต้องอะไรไม่ได้เลย